สวัสดีตอนเช้านะครับสำหรับวันนี้ช่องเกษตรวัยรุ่นนะครับ ผมจะพามาติดตาม ทุเรียนนะครับ ที่โดนแมลงกินใบนะครับ หลังจากที่ผม ฉีดพ่นด้วย ยากำจัดแมลงนะครับ ที่แมลงค่อมทองนะครับ ระบาดในช่วงนี้นะครับ นี่ครับ กินจนใบไม่เหลือซากนะครับ ที่ผมไม่ค่อยมีเวลาฉีดนะครับ ผมเพิ่งฉีดพ่นไป เมื่อวันก่อนนะครับนี่ครับจะพามาติดตามอาการนะครับ หลังจากที่ให้ยาตัวนี้นะครับนี่ครับก็ นี่ครับแมลงค่อมทองนะครับ นี่ครับ ก็เห็นผลนะครับก็เงียบหายนะครับ หลังจากที่โดนยาฆ่าแมลงตัวนี้นะครับ นี่ครับผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับเอาอยู่นะครับตัวนี้ กำจัดแมลงปีกแข็งโดยเฉพาะนะครับ นี่ครับผมจะเอามา ดัดแปลงใช้นะครับ ตัวนี้เป็น ใช้ในกำจัดมดกับแมลงสาบนะครับพวกแมลงปีกนะครับหรือพวกแมลงคานนะครับ เชอร์ดอนนะครับ กล่องละหกสิบบาทนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นผงสีขาวนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ผมจะใช้ผสมกับน้ำนะครับ ยี่สิบลิตรประมาณ สองช้อนครึ่งนะครับ ช้อนแกงเรานะครับถ้าสิบลิตรก็ประมาณช้อนครึ่งนะครับ ช้อนแกงครับ อันนี้ใช้ประมาณสองช้อนครึ่งนะครับ กำจัดพวกแมลงนะครับแมลงปีกแข็ง แมลงค่อมทองนะครับ แมลงอีนูนนะครับนี่นะครับ ก็หลังจากที่ ฉีดพ่นไป เมื่อวันก่อนนะครับก็เห็นผลดีนะครับ นี่ครับ ก็ไม่เห็นเกาะตามยอดนะครับ ตะกอนเต็มต้นเลยนะครับนี่นะครับ ผลงานของแมลงค่อมทองนะครับ กินนะครับจนใบสร้อยหมดนะครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับฉีดพ่นนะครับ ผสมน้ำ ยี่สิบลิตรนะครับใช้ประมาณสองช้อนครึ่งนะครับช้อนแกงนะครับ ฉีดพ่นให้ทั่วนะครับ พยายามให้โดนตัวนะครับ ครับก็เงียบนะครับ ก็ถือว่าได้ผลนะครับสำหรับใคร ที่ เจอแมลงค่อมทองนะครับระบาดนะครับเหมือนที่สวนผมนะครับ ครับเดี๋ยวพามาชมต้นนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ หลังจากฉีดพ่นไปนะครับ ก็เงียบ ไม่มีเกาะตามยอดนะครับ หลังจากที่ฉีดพ่นไปนะครับ เมื่อ วันก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่า ได้อยู่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงระบาดนะครับของแมงค่อมทองนะครับเยอะนะครับ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับว่ายาที่ใช้ไปมีประสิทธิภาพในการกำจัดแมลงพวกนี้หรือเปล่านะครับสำหรับใครที่ มองหานะครับ เป็นผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ กล่องละ หกสิบ บาทนะครับ หาซื้อได้นะครับ ตามร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไปนะครับ ครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ นี่ครับตะกอนจะจับกันเป็นคู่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 นะครับ เยอะมากเลยนะครับ แต่ละต้น สำหรับผมใช้ยาตัวนี้ไปก็ ไม่เจอเลยนะครับร่วงตาย จากต้นเยอะอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ